โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาเก็บหม่องที่จอยเก็บครั้งแรกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ โอ้โห เขียวอยู่ มื้อนี้ลมแฮงแฮง คนกำลังเลิกงาน รถขี่ผ่านแตกสวดสวดอยู่ ฟ้าว <laughs> ผู้ใดก็ฟ้าว เลิกงานแล้วฟ้าวมาเก็บผัก บ่ได้ไปตักปลามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ มื้อนี้มาเก็บผักจ้า พุ้นน่ะ แตกกิ่งออกมานี่เต็มสาบลาบอยู่ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ มาเด็ดให้มันแตกไว้ เดี๋ยวพุ้นน่ะ มันกำลังออกดอกพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ สาบลาบอยู่มื้อนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ มื้อนี้เอากระบุงมาเลย เอากระบุงยักษ์ใหญ่มาเลยจ้า พุ้นน่ะ อุ้ย สะออนหลาย เพิ่นได้ฝนสั่นแล้ว ฝนจะตกว่าสั่น นี่เพิ่งแดดออกเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนเฮ็ดงานน่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพิ่นครึ้มโลด แต่ว่าตอนเลิกงานมาเพิ่นแดดออก อาจารย์เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย แตกสับลาบอยู่ อุ้ย สะออนคักมื้อนี้ พุ้นน่ะ กระบุงบักใหญ่เลยล่ะมื้อนี้นะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด เบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่แต่ละกอนี่ เขาบอกไว้เลิศมากอีหลี เบิ่งแน่นี่พี่ เทิงๆ พี่ รถกำลัง เขาเจ้ากำลังเลิกงาน แดดดีๆ เขาเจ้าพากันกลับบ้าน สิไปนั่งอยู่ใน โอ้ย ฟังเสียงลมเนาะ สิไปนั่งอยู่ในสวนเขาเจ้า อากาศกำลังดี สุดยอดปะจ้า เขาเจ้าก็สิว่านางหัวดำนี่มาเก็บหม่องนี้อีกแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ จักสิพาเอาหม่องใดก่อน มีแต่หม่องเป็นตาสะออน ที่จริงน่ะจอยกันบ่จะเป็นหยังต้องมักจะจ่ายเพิ่นนะ ถ่ายย้อนแสงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โหย พุ้นน่ะ หักรัวๆ ไปเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หักรัวๆ ไปเลยจ้า หักรัวๆ ไปโลด สวนผักของจอยเอง <laughs> พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี ปลาก็อยากไปตัก แต่ว่าเป็น ไปแวะเบิ่งมาแล้วจ้ะ น้ำมันขึ้น ว่าสิเห็น เดี๋ยวค่ำๆ มืดๆ จังซี่ ซอยงานอาทิตย์แล้วจังหน่อยจังสิไปคั่วปลา พาคั่วปลา เฮ็ดปลาสอกปลาส้มก็ว่ากันไป เพื่อเป็นได้พวกเจ้าพุ้นน่ะ หักสะเทือนน่ะ ฟ้าสะเทือนข้างถนนไปเลย แข่งกับเสียงรถไปเลย เต็มสับลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ยอดอวบๆ เก็บบ่หลายดอก เก็บไปเต็มกระบุงนี่พอได้แจกจักครึ่งโรงงานก็ดี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นแตกยอดซะแล้ว จอยก็สิมาเก็บเพิ่นแตกยอดอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกนี่มันก็สิได้เก็บกินเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคันบ่เก็บเพิ่นนี่เพิ่นก็สิออกดอกนี่เจ้า มันแก่เลยเด้นี่ ผักอันนี้ นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่ ว้าย สะออนจ้ะ ว่าสิพากันถ่ายออกไปทางเก่าพุ้น ไปทางพุ้นจั่งบ่ย้อนแสง บ่แม่นหยังดอกจ้ะ ที่จริงแล้วก็อยากเลือกเก็บอยู่เด้ แต่ว่าอยากเก็บมันเป็นที่เป็นที่ไป มื้อหน้าเฮามาเฮาก็สิมีเก็บเป็นที่เป็นที่ไป เก็บมันเป็นหน้าเป็นหน้าไป จุ่มขี้โคลนเพราะว่าฝนมันตก ไอ้พื้นไอ้ป่าหญ้ามันแฉะ โอ้ย อย่าจะลมแฮงปานนั้น เอาไว้ทางพุ้น เอาไว้ มาทางพี้ ถ้าทางพุ้นมันย้อนแสงมาทาง มายามใดก็มันย้อนแสงสลอบแม่จ้ะ นั่นพุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้น เฮ้ย พุ้นน่ะ มีอีกแต่ยอดบวบๆ เลิศอีหลี พุ้นเป็นทาง เป็นแถวทางพุ้นอยู่จ้ะ สาวนางน้อยบ่ได้เห็น บ่เห็น บ่ได้เห็นมาอยู่ นั่นนี่ พวกเจ้าว่าหันกล้องก็หันมาซ่าๆนะจอยเอ้ย ตาลายว่าติ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอเห็นไอ้ยอดผักเกิดนี่ นิสัยเก่ากำเริบ <laughs> นิสัยสวนลวด <laughs> โอ้ เจ้าของ สุดยอดปะจ้า คุณเห็นบ่นี่ รวบเอา รวบเอาแป๊บเดียวเห็นบ่นี่ เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มือพุ้นน่ะ กระบุงใหญ่ 100 ล้านจอย กระบุงพันล้านจอยเด้อนี่ นั่นนี่ เอาก็เก็บออก มันแตก สิขึ้นไปเด็ดเอายอดอวบๆ ทั้งพุ้นน่ะ เฮ็ดให้มันแตก นี่นะนี่จ้า นี่นะ ผู้ใดขี่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นหม่องนี่ มันอยู่ติดกับถนนเลย แต่ว่าบ่มีคนใบพาหมามาย่างเล่น เหยียบขี้หมาขี้แมวบ่มีเด้อจ้าเด้อ สะอาดสะอ้าน ผักจากธรรมชาติของเรา มันดูดเย็นนะ พุ้นน่ะ ไปทางพุ้น ไปทางพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย จนว่าออกดอก จนว่าเริ่มออกดอกแล้ว เห็นบ่นี่ จนมันแตกไว้ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ แต่ละกอนี่ พุ้น โอ้ย โพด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  นะ แตกกิ่งก้านสาขาออกเห็นบ่ มาเก็บขี้เก่าก็ยังสุดยอดอยู่คือเก่าอยู่ พุ้นนะ สุดยอด สุดยอด เห็นบ่นี่ ดอกมันออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ฟ้าวมาเก็บจ้ะ มาเด็ดมันแตกไว้ โอ้ย ยิงยาวไปเลย พุ้นน่ะ ข้างในนี่สะออนบ่นี่ อ่ะ ตั้งพี่ จะขวมเด้อ ถ้าเอื้อยอยู่นี่ คนนี้มันนี่กำลังใหญ่ขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้อง สับหลาบอยู่นี่ โอ้ย พี่นะ สุดยอดไปเลยจ้า คันบ่ฟ้าวมาเก็บนี่ จักหน่อยนี่ ทางหลวงเขาเจ้าก็มาแก่นตัดถิ่มได้นี่ สิเสียดายคักกว่านี้อีก อันนี้มาไล่ขับรถตัดหญ้าตัดยูนำข้างทางนี่ อดกินไปแถบๆ แล้วบัดนี้ เขาต้องเอามาเอาซะก่อน ให้เพิ่นมาตัดนำก้นเฮา เออ เพิ่นจังสิได้แตกขึ้นมา เฮ้ย เบิ่งแน่นี่ พูน ดังโป๊ะบ่ ดังโป๊ะบ่ โอ้ย เด้อ นี่พุ่นเด้อ มึงตา ตอนที่จอยจะ โป๊ะ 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 ตอนที่จอยสิแบกกระต่ายข้ามทางนี่แหละ ฝรั่งยังสิตาสวดออกเบิ่งคักๆ ตาสวดออกเบิ่งคักๆ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ย ขากล้องนี่ก็ปานใดบ่ยามใดสิใช้เป็นบุ ว่าใช้บ่เป็น บ่เป็นก็บ่เคยพัฒนาจักเทื่อจอยน่ะ แน่นี่จ้ะ จักสิเอาเวลาใดไปพัฒนา ซั่วสิเก็บผัก ซั่วสิแล่นตำหน้าตำหลัง ซั่วสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กลับมาบ้านก็มืดก็ค่ำ กินข้าวแล้วก็นอนซ้ำ ไอ้เรื่องไปเก็บ ไปตักปลานั่นก็คือกัน อันตอนแรกจะว่า เออ ให้ปลามันขึ้นเทื่อละหลายคักกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจังสิเอิ้นนั่นมาดามเพิ่นไปเก็บนำ เอาไปตักนำ ว่าซั่นปลานั่น มันก็ไป มันก็ได้มื้อละ ได้ไปดอดเอามื้อละหน่อยละหน่อย ก็บ่หน่อยคักปานใดดอก ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้มันเฮ็ดปลาร้ามันพอซะก่อนพุ้นแหล้ว <laughs> เฮ็ดปลาร้ามันพอก็จังสิเอิ้นผู้อื่นมาตักนำ <laughs> พุ่นน่ะดังป๊อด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 เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย เด็ดแต่ มันไปเด็ดเหง้าสักหลาดมันขึ้นมาแม่ละจอย เด็ดก็เด็ดแต่ยอดมันเนี่ย พากันมาถิ่มยาสูบนำป่านำดงซุมห่านี่ ผมจะเก็บให้มันเรียบร้อยเห็นบ่ ถืกจอยปล่อยบ่ ซุมห่านี่จ้ะวะ <laughs> ไปทางพุ่น พาไปเล่นไปทางพุ่น ส่วนทางพุ่นว่าจะเก็บมื้อหน้าจ้ะ ทางพุ่นว่าจะเก็บมื้อหน้า ว่าสิพาคุณพี่แอนคนสวยมาเก็บมื้อแล้วก็บ่ว่างมาจ้ะมื้อนี้ จะมาเก็บก่อนมื้อนี้ แต่ว่าส่วนทางพุ่นเก็บเอาไว้ แม่นี่ <laughs> จะแม่นลอกคักหลาย มาแล้ว รถคันใหญ่มาแล้ว เสียงดังแฮงขนาดนี้นี่ ออกมาหยา อย่าไปนำเถาะเธอ นี่จ้ะ มันสิพามาเอากอนี่ เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวถ้ามันแตกค่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวถ้ามันแตก โอ้ย เบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่นี่ เอ้า ตาลายไปเห็นเด้ มันอวบหลาย นึกว่าอันยอดมัน ประเทศก้านมัน เบิ่งแน่พุ้นน่ะ รวบเอาแต่ละเทื่อนี่ เต็มกำมือเลยว่าซั่นเถาะ โอ้ พุ้นน่ะ จังสิลอกให้เบิ่ง สิพาเด็ดเอาดังโป๊ะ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 ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวจะสิลอกให้เบิ่งงามๆดอกเด้อ เดี๋ยวจะพาเด็ดดังโป๊ะโป๊ะให้มันแล้วมันสะใจกัน นั่นนี่ สุดยอดอลังการงานสร้างพุ้น สับลาบอยู่พุ้น เดี๋ยวพาไปเด็ดเอา ใจเย็นนะ พุ้นจ้ะ แปลงเกษตรเขาเจ้า อันนี้เก็บอยู่ข้างทางเด้อค่ะเด้อ เก็บอยู่ข้างทาง ข้างทางทั้งคลองเลยแหล้ว คลองคักๆ มันคลองอีเหลนพุ้นน่ะ น้ำขังอยู่ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ย เบิ่งลำต้นนี่ เบิ่งเราดูนี่ พุ้นน่ะ กินเข้าไปช่วงนี้ เขาเจ้าเฮ็ดว่าเห็ดผักดอง จอยบ่ทันได้เฮ็ดผักดองอยู่ เอาไปยามใดก็แจกกันกินหมด พ่อแม่พี่น้องจ๋า กินสดๆ ไปก่อน แล้วมันเหลืออันนั้นยอดขี้เหร่ เฮาก็จั่งมาเล็มเอาแหนงมันไปเฮ็ดไอ้ผักดองก็ได้ดอก เบิ่งแน่นี่ เบิ่งพุ้นน่ะ แหนงเพิ่นเนี่ยนี่ เพิ่นแตกเห็นบ่นี่ จะฆ่าเบิ่งหยังดอกเว้ย ไอ้ก็บ่เข้าฮอด ไอ้บ่เห็นฮอดไอ้ผัก ตอนเด็ดผัก ส่องผู้บ่าวจักรยานปั่นฟัง ผู้บ่าวปั่นจักรยานฟังทางพุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ นี่ล่ะ คันเฮามาอันเด็ดไว้นี่มันก็แตก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย สอนหลาย ฝีมือเจ้าของมาเด็ดไว้เด้นี่ พุ้นน่ะเด้อ เกิดมาส่ำนี้ก็เป็นบ่นี่ กำลังออกดอกแล้วจ้ะนี่ ฮอดเวลาเพิ่นมันกำลังออกดอกคือเก่า บ่นี่ เด็ดออกไปเฮา ฮอดเวลาก็ออกดอกออกผล คือว่าแล้วเนาะ โอ้ น้ำ น้ำ แม่น้ำ ทางพุ้น ฟังทางพุ้นไว้นะก่อน หล่นกระบุงไงเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวจอยขออนุญาตลอกจักบาทก่อนเด้อ บ่มีขากล้องดอกจ้า พุ้นน่ะ อยากลอกให้เบิ่งคือหยังนี่ ลอก พวกเจ้าก็เคยเบิ่งเคยเห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ จะสิฟ้าวลอกฟ้าวแล้ว จะสิพาไปเลาะอีกหม่องหนึ่ง เทื่อจอยทันพ่อแม่พี่น้อง สองหม่องพุ้นน่ะ จอยอยากไปน่ะ จะจัดการลอกก่อนเด้อ โอ้ย ว่าสิพ้อ เอาหม่องนี้จักหน่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิข้ามทางไปกันแล้ว โอ้ย เอาหม่องนี้จักหน่อยกัน ยังโลภมากอยู่จ้ะ นั่นนี่ พุ้นน่ะ ดังโป๊ะโป๊ะอยู่พุ้นน่ะ ดังโป๊ะโป๊ะอยู่ นั่นนี่ว่าสิย่างผ่านไปแล้วก็ยังได้กลับขึ้นมาอยู่ อดบ่ได้ เพิ่นอวบซะเหลือเกิน ยั่วยวนจิตใจ ยั่วยวนจิตใจ มึงดูนี่ ก่อหนึ่งนี่หักมันไปเลยนี่ มันสุดยอดไปเลยนี่ ลวกมาเจอสามยอดนี่ มึงแน่นี่ พุ้นน่ะ สุดยอดปะ ฮะ เป็นได เรียบบ่ฟังทางพุ้น ฟังทางพุ้นจะฟาดมาเรียบเลย ฟาดเทื่อเดียวกำเต็มมือเลยจ้ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งในกะต่าเด้อ ลอกอันนี้จักหน่อยกัน เบิ่งแน่นี่จ้ะ เอาตรงนี้จักหน่อยก็พอละ พออยู่เรื่อยละ มึงแน่นี่ ก็เหลือบมาเห็นอยู่เรื่อย มันก็อวบเนาะ คันบ่เก็บก็มันกำลังสิออกดอก พ่อแม่พี่น้องจ้าน่ะ นี่เรากำลังออกดอกนี่ เอาบ่ได้ เลือกเอาตรงที่เรากำลังออกดอก นั่นนี่อวบๆ ออกดอกนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาเล็มเอาอันซุมื้อนี้กำลังเป็นตออยู่นี่ ไอ้พวกแตกไอ้แหนงออกมานี่จะ แหนงนี่อวบดีขนาดเด้อ ไปละ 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 ไปเบิ่งในกะต่าจ้ะ เป็นได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระบุงยักษ์ใหญ่ของจอย ล้นไปด้วยผักพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดของความสวยความงามอีหลีเบิ่งเนี่ย สุดยอดบ่พุ่น เขียวงามอีหลี ได้ฝนได้หยัง เดี๋ยวจักหน่อยจังสิเพิ่น จะสิแวะไปเลยไปเบิ่งบ่อปลานำอยู่ ค่ำๆ แลงๆ จักหน่อยเดี๋ยวเข้าไปซอยไอ้ทิด ไอ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวสิพาไปแวะหลายหม่องอยู่ คันเพิ่นว่าเด่นฟ้าวปานใดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ แต่ว่าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จอย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ